สวัสดีครับ ตื่นธรรมทำโกโก้ พบกันในวันอาทิตย์สดใส วันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 ใต้ต้นโกโก้แบบเสียบยอดสายพันธุ์ ICS 95 ครับ ก็สถานการณ์โกโก้ประเทศไทยตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับ เป็นไปได้ดีนะครับ ตามสถานการณ์หลายคนบอกว่ายังหาที่ขายไม่ได้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ ท่านจะเลือกที่ขายเลยละครับ ว่าควรจะขายให้กับใคร จะขายแบบไหน จะขายผลสดหรือจะแปรรูปขายเพราะมีความแตกต่างหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ามีคนสอบถามเข้ามาเยอะทั้งในและต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องเมล็ดแห้งนะครับ นี่ผมก็ให้ดูบรรยากาศของสายพันธุ์ ICS 95 ซึ่งดกเป็นพวงอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ อยากจะเข้ามากล่าวพูดคุยและให้กำลังใจสำหรับคนที่ พยายามทำความเข้าใจกับโกโก้ประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับ เป้าหมายในปีนี้อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ในคลิป เมื่อก่อนหน้านี้หรือใน Facebook หรือ YouTube นะครับว่า ปีนี้ผมต้องการ อยากจะขยายความรู้นะครับไปสู่ภูมิภาคนะครับ ตอนนี้เรามี ผู้สอบถามเข้ามาเรื่องของ คุณภาพเมล็ดแห้งเยอะขึ้น สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจ ที่เขาเคยเข้ามาพูดคุยกันที่ลำปางนะครับ ไม่เข้าใจแล้วก็ไปสอบถามมาหลายๆที่แล้วนะครับว่า ของที่ตัวเองมีอยู่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นคุณภาพประมาณไหนนะครับ ผมเคยได้พูดไปครับมาตรฐาน FCCI คือมาตรฐานเมล็ดแห้งซึ่งมาตรฐานสากลเขาใช้รองรับในการตรวจซื้อตรวจรับ เมล็ดแห้งเพื่อนำไปใช้กันนะครับ ซึ่งตัวนี้แล้วในประเทศไทยเราก็เพิ่งเป็นร่างเป็นพรบออกมาเรียบร้อยคือมาตรฐานเมล็ดโกโก้ประเทศไทยนะครับ ยัง มีผลบังคับใช้แต่ว่ายังไม่มีคนกล่าวนำไปใช้เยอะนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราเข้าใจคำว่ามาตรฐานให้ได้ก่อนนะครับ เข้ามาตรฐานคือผ่านความปลอดภัยนะครับ ผ่าน เรื่องที่ สากลเขารองรับยอมรับนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวก้าวไป step ต่อไปในเรื่องคำว่า คุณภาพ ไอ้คำว่าคุณภาพมันต้องผ่านมาตรฐานมาก่อนนะครับ หลายคน หลงประเด็นไป นะครับ คือไปวัดตัวเองว่ามีของคุณเป็นของคุณภาพแล้วแต่ไม่มีมาตรฐานรองรับ สุดท้ายเวลาเขาซื้อขายเข้ามาเขาติติงขึ้นมาครับว่าไม่ผ่านมาตรฐานเราก็ เสียความรู้สึกนะครับ ต่อว่าเขาไปประมาณนั้นจริงๆแล้ว นะครับ เราควรจะรู้เรื่องของมาตรฐานก่อนความปลอดภัยมีอะไรไป บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกันในภูมิภาคและก็แต่ละภูมิภาคก็จะส่งตัวแทนหรือคนที่ทำโกโก้อยู่แล้วนะครับอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ มีมาตรฐานหรือคุณภาพประมาณไหน ก็จะนำตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะครับ เราไม่มีหนังสือรับรอง แต่เราใช้ประสบการณ์และอ้างอิงเอกสารจากทาง มาตรฐานสากลที่ใช้นะครับ แล้วกล่าวนำไป ขับเคลื่อนด้วยกันทำด้วยกันพัฒนาด้วยกัน เพื่อตอบรับอะไรครับตอบรับกับตลาดที่ ถามเข้ามานะครับ แล้วก็สื่อไปถึงเรื่องของการพัฒนานะครับ เมื่อผ่านมาตรฐานเราก็ไปแยกคุณภาพครับ ลำปางจัดไปหลายรุ่นแล้วนะครับ เป็น center ที่ลำปางนะครับ ที่โกโก้ฟาร์มลำปางโดยไทยคอฟฟี่โกโก้นะครับจัดไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็มีผู้นำหลายๆคนเข้ามา แล้วก็นำไปขยายต่อนะครับ อยากจะสร้างภาพ ความเชื่อมั่นนะครับ ต้องนำตัวเองมาอยู่ในภาพของ เครดิตภาพนะครับ เราไม่สามารถกล่าวอ้างถึงถ้าท่านไม่มีอยู่ในภาพเนาะนะครับ center ลำปางก็จะขยายออกไปครับตอนนี้ อย่างวันที่ 4 นี้นะครับ ผมได้ไป 4 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ผมในส่วนภูมิภาคของภาคอีสานบ้านเกิดผมนะครับ ผมเกิดที่บุรีรัมย์บ้านเกิดนะครับ ท่าน รองศาสตราจารย์ดรสุนันทา ซึ่งท่านเองก็ปลูกโกโก้ 1,500 ต้นนะครับ 1,500 ต้นในเนื้อที่กว่า100 ไร่ได้วางแผนร่วมกันมาพอสมควรนะครับท่านแปรรูปไปถึงช็อกโกแลตเรียบร้อยนะครับ ทั้ง มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับลูกเองก็เห็นด้วยนะครับและพัฒนาไปถึงช็อกโกแลตเป็นเกรดพรีเมียมด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นมาปรับหลักสูตรที่ลำปางนะครับ ปรับเนื้อหาที่ลำปางเรียบร้อยแล้วก็จะไปขยายที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับส่วนของท่านอยู่ที่อำเภอบุญรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันที่ 4 นี้ก็มีคนจองมา เยอะแล้วนะครับ เกิน 20 จริงๆรองรับได้ที่ 20 คนนะครับ ก็ตอนนี้เกิน 20 ก็คัดคนที่เข้ามาร่วมนะครับ คนที่ลำดับเกิน 20 ขึ้นไปก็เป็นรุ่นต่อไปเนาะเป็นหลักสูตรที่เขาเรียกว่าเรียนเพื่อรู้รู้เพื่อทำนะครับ เรียนเพื่อรู้เลยครับรู้คนที่เข้ามาเนี่ยครับเป็นคนที่ รู้จักโกโก้แล้วนะครับ เข้าใจโกโก้พอสมควรแล้ว แต่มาปรับในเรื่องของคำว่าความเข้าใจให้เข้าใจว่าโกโก้นะครับ มาตรฐานโกโก้ คุณภาพโกโก้เป็นอย่างไร เราจะเอาตัวนั้นนะครับไปพัฒนาต่อ รู้เพื่อทำก็คือนำความรู้ในเรื่องของการ ดูแลบำรุงไปตลอดจนถึง เมื่อได้ผลผลิตแล้วไปแปรรูปเป็นเมล็ดแห้งที่ได้คุณภาพหรือผ่านมาตรฐานอย่างไร อันนี้คือหลักสูตรเรียนเพื่อรู้รู้เพื่อทำนะครับ จริงๆ หลักสูตรแล้วนะครับ ผมเตรียมหลักสูตรไว้เนื้อหาไว้มีอยู่ 4 หลักสูตรคร่าวๆนะครับ เรียนเพื่อรู้ อันนี้เหมาะสำหรับคนเหมือนลักษณะคนทำคาเฟ่นะครับ คาเฟ่หมายความว่าคนไม่ปลูกโกโก้ก็ได้ หรือคนปลูกโกโก้ได้ คนอยากปลูกโกโก้ก็ได้นะครับ เข้ามารู้เรื่องของโกโก้ทั้งหมดนะครับในกระบวนการตั้งแต่ปลูกดูแลไปจนถึงแปรรูปเป็นถึงช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ เรียนเพื่อรู้หลายคนทำไปแล้วนะครับ หลายๆที่หลาย ๆ แหล่งทำไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่สามารถที่จะเอาเป็นประยุกต์ได้ในสวนต่างๆเนาะ รู้เพื่อทำอันนี้คือหลังจากที่ได้ผลผลิตแล้วครับ จะทำอย่างไรให้ได้ผลผลิตต่อให้ได้คุณภาพ แล้วก็เอาไปทำต่อยอดได้ยังไงนะครับ เรื่องของการหมักการทำเมล็ดแห้งเบื้องต้นนะครับ ไปตลอดจนถึงรู้ว่าเมล็ดแห้งได้หลังจากได้คุณภาพแล้วนะครับได้ผ่านมาตรฐานแล้วเอาไปทำต่อยอดยังไงประมาณไหนนี่คือเรียนรู้เพื่อทำเนาะ นำไปใช้นี่คือความสำคัญครับคือต้องเอาไปอ้างอิงได้ต้องไปบอกต่อได้นำไปกล่าวต่อได้นั่นคือเรื่องของการคัดเทสที่ละเอียดมากขึ้น ตลอดถึงการต่อยอดไปถึงการนำไปทำผลิตภัณฑ์ได้อย่างไรประมาณไหนอย่างไรนะครับอันนี้คือรู้เพื่อทำเนาะนะครับนำไปใช้นะครับอันนี้นำไปใช้ในหลักสูตรเมื่อกี้ แล้วต่อยอดพัฒนาอันนี้คือเรื่องของโอ้โหวงกว้างเลยครับเรื่องช่องทางการตลาดนะครับเทคนิคการทำตลาดนะครับกลยุทธ์การตลาดนะครับ จะอยู่ในส่วนนั้นโชคดีครับที่ภาคอีสานที่ผมเลือกของ รองศาสตราจารย์ดร.สุนันทาเฮงรัศมีเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับเพราะท่านเองปลูกโกโก้ท่านมีความ สถานที่ท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือท่านมีคณะทีมงานนักวิชาการที่จะรองรับนะครับ การเติบโตของโกโก้ประเทศไทยเราในอนาคตนะครับเป็นนักวิชาการที่มี ลายเส้นหรือ มี ดีกรีรองรับนะครับ สามารถเซ็นเอกสารรองรับได้เราจะหนีคำว่านักวิชาการไม่ได้หนีภาครัฐไม่ได้ครับเพราะ ส่วนงานตรงนี้นะครับเราต้องพึ่งพาในเรื่องของ ความรู้ที่เขามีแล้วก็เซ็นกำกับนะครับตาประทับนะครับในสิ่งที่เป็นลายเส้นหรือว่า เอกสารรองรับของทางราชการหรือนักวิชาการเนาะนะครับส่วนพวกเรานักปฏิบัตินะครับหรือผู้นำไปใช้ตัวนี้แหละครับที่เราจะต้องอ้างอิงของฝ่าย วิชาการหรือฝ่ายภาครัฐเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการเก็บข้อมูลไปพัฒนาต่ออีกหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง เราจะองคาพยพช่วยกันประมาณนี้นะครับ ภาคกลางนะครับ คุณมนูนนะครับเดินทางเข้ามาเชื่อมต่อนะครับอยู่ที่ ส่วนของท่านก็อยู่ที่กาญจนบุรีทีมงานก็พร้อมนะครับจะมาเรียนรู้ปรับหลักสูตรปรับความเข้าใจที่ลำปางแล้วก็กลับไปขยายที่ภาคกลางและภาคตะวันตกเนาะ ภาคกลาง นะครับในส่วนของกลางตอนบนหน่อยนะครับก็คือจังหวัดลพบุรีสระบุรีแถวนี้นะครับก็จะจัดอยู่ที่ลพบุรีซึ่งก็ได้เชื่อมต่อกับ ผู้นำของ คนทำโกโก้นะครับไว้เตรียมหลักสูตรอยู่นะครับไว้เตรียมสถานที่แล้วนะครับมาปรับหลักสูตรที่ลำปางแล้วนะครับ ภาคใต้ตอนนี้กำลังจูนอยู่ครับว่าจะลงสถานที่ตรงไหนโดยหลักๆก็มีนครศรีธรรมราชอยู่นะครับที่ทำร่วมกับทางเราหรือว่าเป็นโครงข่ายทางเราอยู่แล้ว นะครับเมื่อเป็นภาคก็สามารถที่จะขยายลงไปแต่ละจังหวัดได้เพราะผู้นำแต่ละคนที่เข้ามาในการประชุมอบรมเนื้อหาต่างๆนะครับเราก็มีการติดตามนะครับ ของแต่ละจังหวัดก็เขาก็จะกลับไปพัฒนาในศูนย์ของจังหวัดสามารถบอกต่อได้เลยว่าแต่ละจังหวัดมีที่ไหนอะไรยังไงบ้างตัวนี้เป็นโครงข่ายที่ใหญ่เนี่ยฮะเห็นไหมฮะก็จะเป็นการรองรับ อนาคตโกโก้ประเทศไทยเห็นไหมครับ ท่านก็จะเลือกง่ายขึ้นนะครับแต่ขยายลงไปถึงอำเภอตำบลด้วยซ้ำไปในส่วนของข้อมูลที่มีอยู่แล้วสำหรับคนที่ปลูกโกโก้ เชื่อครับปีนี้จะเห็นการปลูกเพิ่มขึ้นราคาโกโก้อาจจะดีขึ้นนะครับและจะปลูกแบบไม่สเปะสปะที่ผมถ่ายทำอยู่ตรงนี้ทำไมถึงเลือก ICS-95 นี่แหละฮะอาจจะเป็นสะพานหนึ่งที่ถูกนำไปใช้สนับสนุนในการปลูกต่อไปเนาะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรคุยกันได้ครับ 0652545946 ครับ 0652545946 ครับ ติดตามใน Facebook YouTube Line TikTok ได้เลยนะครับ ตู่ธรรมทำโกโก้ครับ ผมทำครับ แฟนชื่อตู่ครับ เจอกันวันที่ 4 ครับสำหรับโซนอีสานครับ สวัสดีครับ